แล้วก็มีคนถามมาอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ไปศาลนะครับ แล้วก็ ทำไมเห็นคำพิพากษา เห็นคำบังคับออกมาเลยนะครับผม เราต้องดูอย่างนี้ก่อนนะครับว่า คดีเนี้ยเราได้ไปศาลไหมนะครับ ผมเห็นหลายๆคดีนะครับ เป็นคดีผู้บริโภคเนาะลูกหนี้บัตรเครดิตนะครับ หรือเป็นคดีกยศเงี้ยครับ ไม่ไปศาลนะครับ แล้ว ทางศาลนะครับส่งคำบังคับมาให้นะครับ ก็สงสัยว่าเอ๊ะต้องปฏิบัติยังไงนะครับผม คำบังคับเนี่ยก็คือคำบังคับที่ศาลบังคับตามคำพิพากษา ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไปศาลใช่ไหมเขาก็จะแจ้งให้เราทราบว่าคำพิพากษาเนี่ย พิพากษาว่ายังไงนะครับแล้วเราก็ จะได้ปฏิบัติถูกนะครับ เมื่อเราเห็นคำบังคับนะครับ เราสามารถติดต่อกับเจ้าหนี้นะครับ โทรหาเจ้าหนี้นะครับ แล้วก็ แจ้งกับเจ้าหนี้ว่าจะชำระหนี้เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ลงมาว่าความเองเนาะเขาก็จะ คล้ายๆให้สำนักงานทนายความข้างนอกเนี่ยนะครับ เข้ามารับงานนะครับ ก็เวลาเราโทรติดต่อเจ้าหนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ติดต่อกับตัวบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นนะครับเราจะติดต่อกับสำนักงานทนายความนะครับ ซึ่ง มันสามารถตกลงเจรจากันได้ยอดหนี้มันปรับเปลี่ยนกันได้ครับผม